เย้นะคะเมื่อกี้นะคะเห็นครูยุ้ยเล่นไอซ์สเกตโนแบบหนึ่งนะอันนี้ครูยุ้ยมานั่งอยู่ที่ศูนย์อาหารนะคะก็เดี๋ยวมาตอบคำถามน้องก่อนที่ครูยุ้ยจะไปทานข้าวที่ศูนย์อาหารนี้ครูยุ้ยไม่พกเงินสดแล้วเขาไม่รับแหละต้องแบบไปหาที่กด ก็เลยตอบคำถามน้องๆก่อนแล้วกันเนาะคนไหนนะคะอยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศหรือว่ามีคำถามอะไรนะคะตอบทุกคำถามแล้วตอนนี้นะคะก็เข้ามารอกันในช่วงนี้ดื่มน้ำกันเนาะ ครูยุ้ยก็เมื่อกี้ไปเล่นไอซ์สเก็ตนะคะเห็นไหมแบบจริงๆแล้วครูยุ้ยหิวหิวแหละแต่ว่าครูยุ้ยไม่ได้พกเงินสดแหละแล้วเขาเขาบอกว่าให้ไปกดที่ตู้ เอ ที เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะทีนี้มีคำถามอะไรพิมพ์มาได้เลยนะคะเนาะ ครูยุ้ยเพิ่งออกมาจากซับซีโร่ไอซ์สเก็ตนะจ๊ะก็คนไหนนะคะอยากจะได้อะไรอยากจะถามคำถามนะคะเมื่อกี้ครูยุ้ยไปไปแปะเป็นลิงก์ ไลน์ แอดไว้ให้แล้วนะคะสามารถที่จะเข้ามาสอบถามที่เป็นโครงการ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทหรือว่าจะเป็นส่งเอกสารนะคะพวกเอ่อทุนอังกฤษที่เมื่อกี้บอกมัธยมใช่ไหมคะต้องส่งเอกสารพาสปอร์ตทรานสคริปต์เรซูเม่แล้วก็สัมภาษณ์นะคะเดี๋ยวจะเดี๋ยววันวันที่อะไรวันที่สามสิบจะมีงานออนไลน์นะคะแล้วตอบคำถามออนไลน์ด้วยแล้ววันเสาร์ที่เท่าไหร่ ที่ต้นเดือนอ่ะต้นเดือนหน้าต้นเสาร์แรกของเดือนหน้าจะมีการจัดงานที่โรงแรมนะคะทีนี้เออน้องเบญจวรรณนะคะรออยู่ค่ะกำลังจะทำวีซ่านะคะโอเคน้องเบญจวรรณนะคะอยากทำวีซ่าแล้วอ๋อรอพี่แพรพรุ่งนี้พี่แพรมาทำงานนะคะเนาะทีนี้น้องเบญจวรรณนะคะสามารถติดต่อครูยุ้ยทิ้งไว้ที่ไลน์ครูยุ้ยด้วยก็ได้ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์นะคะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์นะคะน้องเบญจวรรณ อืม <laughs> ขำนะคะแล้วก็น้องวิวิโรนิก้านะคะมีทุนอะไรบ้าง ภาษาปริญญาตรีภาษาเนี้ยอย่างเช่นประเทศอินเดียมีภาษามีทุนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเออแล้วก็ปริญญาตรีโทเอกทั่วโลกที่แบบหลายๆประเทศเยอรมันค่าเรียนฟรีหรือว่าจะเป็นออสเตรเลียใช่ไหมคะของเด็กคินอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีอังกฤษที่คือแล้วแต่จะไปประเทศไหนแล้วกันเดี๋ยวพิมพ์มาแล้วกันนะคะเนาะ แล้วก็น้องน้องภูอะไรอ่ะอ่านอ่านไม่เข้าใจอ่ะ ภูอะไรสักอย่างนะคะบอกว่าทุนมหาลัยเด็กคินประกาศทุนช่วงไหนคะก็จริงๆแล้วเนี่ยผลทุนเขาจะออกแบบส่งไปไม่เกินหนึ่งเดือนนะคะสองอาทิตย์ลองเช็คมานะคะว่าต้องต้องทำยังไงต่อนะคะแล้วคำถามต่อไปนะคะน้องวิโรนิก้านะคะทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปริญญาตรีหรือดิปก็ได้ค่ะนะคะ เออจะเอาก็คือจบม หก ใช่ไหมคะ ก็จะมีแบบทุนอินเดียได้ง่ายหน่อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะปริญญาตรีหรือ dip ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นออสเตรเลียมีโครงการ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ไม่แพงนะคะ หรือว่าจะเป็น Deakin ของออสเตรเลีย คือมันมีหลายแบบมากๆเลยเยอรมันต้องเสียค่าเรียนปริญญาตรีโทเอกเยอรมันก็จะง่ายหน่อยนะคะ หรือโปแลนด์ก็จะมีแบบไม่แพงเริ่มต้นที่ค่าเรียนประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อเทอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องวิโรนิก้านะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ มี plan จะไปเรียนออสช่วงปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ สองพัน ปีหน้า สองพันยี่สิบสอง ถูกไหมก็เดี๋ยวปี สองพันยี่สิบสอง สมัครได้ค่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยประมาณช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง ก็สามารถสมัครได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดจะไปมกราปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ อีกปีหนึ่งนะคะ ก็สามารถสมัครได้นะคะ ทีนี้เออเมื่อกี้ตอบไปแล้วเนาะ ต่อไปนะคะ น้องวรพร วราพร เออมีโปรเรียนประเทศภาษาที่ประเทศอังกฤษมีค่ะ หก เดือนประมาณแสนกว่าบาทนะคะ โอเคจ้ะ ต่อไปน้องทีทีสวัสดีขอบคุณค่ะ น้องวิโรนิก้าเหมือนกันนะคะ ต่อไปน้องทีทีตานะคะ น้องทีทีตาถามว่า ถามว่าออสเตรเลียไม่ต้องยื่น statement ใช่ค่ะนะคะ เออก็จะมีทางภาษาแล้วก็ diploma หรือว่าจะเป็นปริญญานะคะ ที่เป็นโรงเรียนพวกเลเวลหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ เออน้อง เอออะไรเอ่ย สงวนศักดิ์นะคะ หากจ่ายเงินภาษา หก เดือนเต็มจำนวนและกรณีวีซ่าไม่ผ่านนะคะ ต้องทำยังไง คือจริงๆแล้วเนี่ยทางบริษัทครูยุ้ยจะสกรีนลูกค้าในระดับหนึ่งที่แบบเยอะมากนะคะ โอกาสได้วีซ่าถามว่าเราก็ต้องสกรีนลูกค้าเราไม่ได้รับทุกเคสนะคะ เพราะว่าทางเราไม่ได้เก็บค่าบริการทำให้แบบ คือเราก็ต้องสกรีนลูกค้านิดนึงนะคะ คุณสงวนศักดิ์ศักดิ์สมัครหรือยังคะ สมัครแล้วใช่ไหมคะ คือเราก็ต้องสกรีนลูกค้านิดนึง ไม่ใช่แบบเรารับทุกเคสนะคะ เพราะว่าเราทำมาประมาณเท่าไหร่อ่ะ สิบหก ปีแล้วจะ ยี่สิบ ปีแล้วใช่ไหมคะ ก็ออสเตรเลียก็คือครูยุ้ยจบออสเตรเลียแล้วทำงานที่ออสเตรเลียมาตั้งสิบกว่าปีนะคะ แล้วก็แบบทำงานแบบตำแหน่งล่าสุดคือ Regional Marketing Manager นะคะ ของสถาบันการศึกษาในประเทศออสเตรเลียนะคะ โอเค ได้จ้ะนะคะ โปแลนด์นะคะ น้องภูภัยนะคะ โปแลนด์ statement ใช้ statement ในการยื่นขอวีซ่านะคะ ปรึกษาฝ่ายวีซ่าของฝ่ายวีซ่าของประเทศอะไรอะค่ะของบริษัทครูยุ้ยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ นะคะ เป็นไลน์พี่ไผ่นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ นะคะ เรื่องเอ่อวีซ่าโปแลนด์นะคะ โอเคไม่เป็นไรค่ะนะคะน้องน้องสงวนศักดิ์ทีนี้นะคะ ก็เราจะสกรีนลูกค้าก่อนนะคะ ถึงจะแบบรับเคสเราไม่ได้รับทุกเคสนะคะครูยุ้ยเริ่มหิวข้าวครูยุ้ยไม่ได้พกเงินสดแหละ แล้วเขาขอเงินสดครูยุ้ยแบบ นะต้องไปกดเงินแล้วมันแบบมันเสียเวลาไงคุยแบบเดี๋ยวนี้คุยไม่ไม่พกเงินสดเลย แต่หิวข้าวมากเลยในนี้ โอเคค่ะนะคะ มีคำถามอะไรไหมจ๊ะก่อนที่เราจะปิดไลฟ์สด เพราะว่าเดี๋ยวคุยเนี่ยจะไปทานข้าวละนะคะ จะไปจะไปแบบดูร้านข้างล่างน่าจะแบบ อันเนี้ยจ่าย คิว อาร์ ได้นะคะ มีคำถามอะไรไหมเอ่ยก่อนเราจะจากกันสุดท้ายนี้นะคะ ที่เรามาตอบคำถามกันนะคะ มีอะไรกันไหมเอ่ยก่อนจากกันเพราะว่าคุณยุ้ยต้องไปกดเงินสดข้างล่าง ไม่งั้นจะกินข้าวไม่ได้นะคะ มีคำถามอะไรพิมพ์มาได้เลยตอนนี้นะจ๊ะพิมพ์มาเลยนะจ๊ะ หมดคำถามแล้วใช่ไหมตอนนี้นะคะ โอเคครูยุ้ยน้องเบญจวรรณนะคะ โปรแกรมเรียนภาษาเด็กคินราคาประมาณ สามร้อย นิดหน่อยต่อสัปดาห์นิดหน่อยนะนิดหน่อยนะคะสามร้อย นิดหน่อยต่อสัปดาห์ น้องสิริรัตน์นะคะ การยื่นขอวีซ่าภาษาออสเตรเลีย รับรองการทำงานต้องลงวันที่ไหมเป็นวันที่ในอัปเดตที่เรือนเรายื่นเอกสารไหมจริง ๆ แล้วเนี่ยมีอายุนะคะประมาณก็คือมีอายุก่อนยื่นวีซ่า สามสิบ วันได้ค่ะนะคะ สมมติยื่นวีซ่าธันวาก็ออกต้นเดือนพฤศจิกาก็ได้นะคะ โอเคไหมน้องสิริรัตน์นะก็ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ น้องภูภัยนะคะ เรียนต่อออสเตรเลียสองปีสองเดือน business แต่เรียนจริง ๆ ทั้งหมดกี่ปีคะ ก็เรียน สอง ปีจ้ะนะคะวีซ่าสองปีสองเดือนเนี่ยนะคะ ก็เรียน สอง ปีค่ะนะคะ หลักสูตรก็คือเรียน สอง วันต่ออาทิตย์นะคะนะจ๊ะทิทิพันธ์นะคะ เรียนภาษาที่เรียนที่ประเทศออสเตรเลียทำงานพาร์ทไทม์ได้ไหมทำได้นะคะเออถ้าเกิดน้องอยากจะดูตัวอย่างทำงานที่เด็กคุยที่ส่งไปนะคะ เดี๋ยวจบไลฟ์สดจะมีลิงก์ ไลน์ แอดนะคะ ก็ขอตัวอย่างนะคะ เด็กคุยที่ทำงานในออสเตรเลียลองไปดูกันนะคะ ขอบคุณค่ะน้องสิริรัตน์ขอบคุณเช่นกันนะคะนะมีคำถามอะไรรีบมาเพราะว่าวันนี้นะคะคุณยุ้ยก็แบบจะมาตอบคำถามเฉพาะกิจนะคะ เพราะว่าวันนี้วันหยุดใช่ไหมคะ ก็ทานข้าวกันหรือยังนะคะยังไม่ได้ทานข้าวเมื่อกี้เล่นไอซ์สเก็ตใช่ไหมคะโอเค น้องวีวีนะคะ ถ้าเรียนภาษาก่อน หนึ่ง ปี พอครบแล้วเรียนต่อเป็นผู้ช่วยพยาบาลได้เลยไหมจริงๆเนี่ยนะคะหนึ่งปีมันก็น่าจะแบบเขาเรียกอะไร reach level ภาษาอังกฤษที่สามารถที่จะเรียนผู้ช่วยพยาบาลได้นะความรู้สึกของครูยุ้ยนะคะนะแล้วก็ต่อไปนะคะ น้องทิพันธ์นะคะ น้องทิพันธ์นะคะ ถามว่า plan เดินทางต้นปีหน้าสมัครภายในปีนี้ จ่ายเงินปีนี้ทำวีซ่าได้เลยค่ะออสเตรเลียถูกต้องค่ะ เพราะว่าอย่างครูยุ้ยประกาศเด็กครูยุ้ยเห็นไหมคะว่าเด็กครูยุ้ยได้รับอีเมลนะคะ แล้วก็ลงทะเบียนเพื่อที่จะเข้าประเทศแล้วนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ สมัครเลยจ่ายเงินเลยทำวีซ่าเลยนะคะโอเคไหมต่อไปนะคะ ปีหน้านักเรียนเยอรมันเยอะไหมคะ เด็กครูยุ้ยไปเรื่อยๆไปทุกเดือนแล้วกันเยอรมันสามารถทำวีซ่าได้ทุกเดือนนะคะ เพราะว่าต้องไปเรียนภาษาก่อนแล้วต่อเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ ไปได้ทุกเดือนค่ะเยอรมันนะคะ เยอรมันไม่เคยปิดประเทศนะคะ ต่อไปนะคะ น้องภูภัยนะคะสองปีสองเดือนได้วุฒิปริญญาตรีเลยไหม จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดน้องเรียนเป็น pathway นะคะเออหลักสูตร สอง ปีโอนเข้านะคะ ก็ประมาณปี สอง ของมหาวิทยาลัยนะคะ ปี สอง หรือแบบคือเรียนอีกประมาณเท่าไหร่อ่ะ ปีถึงปีครึ่งจบปริญญาตรีนะคะ ในประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็เรียนไม่เกิน สาม ปีครึ่งแล้วกัน โดยปกติออสเตรเลียเนี่ยนะคะ ปริญญาตรี business เนี่ยจะเรียน สาม ปี ครูยุ้ยเผื่อไว้ให้ สาม ปีครึ่งแล้วกันนะจ๊ะ โอเคไหมสามารถทำ no statement ได้นะจ๊ะ เสียงดังฟังชัดใช่ไหมอ่ะเนาะทีที่พันนะคะออสเตรเลียเข้าประเทศได้เมื่อไหร่ เห็นประกาศครูยุ้ยไหมเด็กครูยุ้ยได้ละนะคะธันวาเห็นไหมส่งอีเมลนะเข้าไปอะไรเงี้ย เห็นใช่ไหมคะครูยุ้ยไปประกาศแล้วนะคะคือเด็กครูยุ้ยเนี่ยได้รับทางได้รับอีเมลละนะคะ เพื่อที่จะสมัครเข้าประเทศในส่วนของเดือนธันวาละดีใจมากๆเลยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ น้องสงวนศักดิ์ครูยุ้ยอาจจะไม่ได้ทานข้าวครับกำลังมาเรื่อยๆนะคะ เปล่าหรอกถ้าเกิดมีเงินสดนะมันก็จบกินข้าวไปแล้วก็แบบนะแบบประมาณว่ากินข้าวไปแล้วก็ตอบไปแต่เนี้ยมันไม่ได้กินข้าวไงนะคะ หรือจะรอการอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวรอครูยุ้ยอีกประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงได้ไหมลงไปกดเงินสด แล้วเดี๋ยวมาตอบคำถามพร้อมกินข้าวดีไหมเดี๋ยวครูยุ้ยจะมาอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีดีไหมวันที่หก November เจอครูยุ้ยลงทะเบียนช่วงไหนคะเดี๋ยวจะเปิดลงทะเบียนค่ะ ตอนนี้ยังไม่ลงเพราะว่ามันยังไกลไปมันอีกนานนะคะ น้องพันจะพอเดี๋ยวเจอครูยุ้ยอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวครูยุ้ยไปกดเงินสด แล้วก็มีกินข้าว แล้วก็มานั่งคุยกันยาวเลย โอเคนะ เดี๋ยวเราเจอกันนะ เดี๋ยว inbox ไปได้ค่ะ พอ inbox ปุ๊บมันจะเข้าใน LINE แอดนะคะ แล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวคุยกันใน LINE แอดก็ได้ เดี๋ยวครูยุ้ยจะกลับมาอีกประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครูยุ้ยไปกดเงินสดเพื่อที่จะกินข้าว แล้วก็มาตอบคำถามนะจ๊ะ โอเคไหมส่งไปแล้วนะคะรีซูเม่ชื่อไทยรัฐอะคุณวิจำเลยนะคะ โครงการ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวจะดูว่าสมัครได้ไหมนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ คุณยุ้ยลงไปกดเงินสดก่อนกินข้าวแล้วก็คุยกันไปด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราเจอกันอีก ยี่สิบ นาทีนะจ๊ะ บ๊ายบาย เจอกัน ยี่สิบ นาทีนะ